สบายดีมาพ้อกันอีกแล้วก็สองสาวลาวเปอร์เซ็นต์หนูเล็กเนาะมื้อนี้หนูเล็กกำลังเลิกงาน กะกำลังสิกลับห้อง แต่เบิ่งน้ำท่วมทุกคน เออเดี๋ยวสิให้เบิ่ง แล้ว <laughs> สิไปจั่งใดล่ะ ต้องถอดรองเท้าแท้ๆเลยทีนี้ คือแบบว่า กะน้ำก็เลิกบ่ก็บ่เลิกแต่ว่ารองเท้าอาจสิเปียกได้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ ตึงตึง คือทั้งล้มทั้งอิหยังมารุงทุงนัง คือ คิดว่าต้องได้ถอดเกิบย่างแท้ๆเลย กลับไปเอาถุงดีกว่า นะ กลับไปเอาถุงดีกว่าทุกคน ย่างพอสักพักนั่นแหละกลับไปเอาถุงอยู่ร้านมาใส่เกิบก่อน อ่าสุดท้ายเอารองเท้าใส่ถุง ย่างสิคะ <laughs> โอ้ย ชีวิต จักน้ำหยังต่อน้ำหยังนะท่านผู้ชม ลุยเลย รองเท้าใส่ถุง ย่างตีนเปล่าเลยบัดทีนี้ บ่ฮู้ว่ามันสิท่วมอีกบ่เนาะน่าสิหม้องเดียวนี่ละมั้ง บ่เล็กว่ะ นี่เห็นบ่ ขนาดตกแค่บ่กี่ชั่วโมง ระบายบ่ทันบ่ อ่า ทะเล ทะเลกรุงเทพ เขาเจ้าใส่เกิบย่างเลยเดะแต่ว่าหนูเล็ก ถอด เพราะว่าบ่มีเกิบใส่แล้ว นี่คือทะเลกรุงเทพ ป๊าดพู้นน่ะ โอ้ <laughs> คุณอาทานผู้ชม อุ๊ยเลิกเติบเลยนี่ เลิกเติบ ขากางเกงเปียกเบิดเลยหนูเล็ก โอ้ยเนาะ โอ้ สาดแห้งเว้ย ตอนนี้หนาหนาสิรถหนาสิติดบักคักเนาะจ้ะ รถหนาสิติดจะบ่ฮู้สิฮ้อนปานจักโมง หนูเล็ก ยามมื้อเช้าบางทีเพิ่นก็ ถูเอาคือกัน หนูเล็กใช้เวลาย่างออกจากซอยประมาณ ประมาณสิบนาทีเนาะ ประมาณสิบนาทีจ้ะ ยามมื้อเช้าหนูเล็กก็นั่งวินเพราะว่า หนูเล็กเร่ง เอ่อ เร่งใช้เวลาอันเฮ็ดงานเนาะ ยามมื้อแลงก็ย่างย่างเอา น่าสิใส่เกิบได้แล้วบ่ น่าสิบ่มีอีกแล้วบ่ โตอิหยังลอยอยู่บัดนี้ หนูเล็กบ่มั่นใจว่าสิหล่นหม้องใดอีกบ่ โอ้ยมีอีกว่ะ ข้างหน้ามีอีกบ่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สภาพหนูเล็กหัวหยุ่งหัวหยิง โอ้ยแต่เลือดโตนสภาพเจ้าของบัดเท่านี้ ย่านเหยียบแก้ว ย่านเหยียบเศษแก้วจ้ะ มื่นพร้อม อือ